เมนูนำเสนอวันนี้เด้อจ้ะเด้อเนี่ยเอาอ่านซะก่อนเนาะอ่านซะก่อนโอ้เป็นตาแซ่บเนาะเบิ่งอันใดก็อยาก สุดท้ายก็ได้ได้อ่าอะไรนะซุนซุนแดกุกกับคัมจาทังพี่น้องจ้านี่ เครื่องเคียงนี่ นี่คือคือเอกลักษณ์ของเกาหลีเด้อจ้ะเด้อนี่อ่าก็จะมีกิมจิก็จะมีอ่าอันแดงๆนี่คือปลาร้าสับ อันต่อไปนี่เป็นพริกเนาะพริกซอย หอมใหญ่ เนี่ยพี่น้องเนี่ยเอามาแล้วเนี่ยเอาอธิบายบ่ทันได้แล้วอยู่มาเร็วๆเนาะ <laughs> อันนี้คือคัมจาทังเนาะต้มกระดูกหมูของเกาหลี อันนี้คือซุนแดกุกเป็นต้มเครื่องในเนาะอันอันม่นๆอันถ้วยถ้วยม่นๆกลมๆนั่นนั่นเป็นถ้วยข้าวเลยจ้ะเนี่ยโอ้อ่าดีๆแบบว่าชอบนะนะยายณานี่มักมักอ่ามักวิธีการวัฒนธรรมของเพิ่นน่ะนะมันดูเยอะดีนะ <laughs> ข้อยมักเดะมันมันดูเยอะดีอะคัมจาทังนี่ก็กระดูกหมูเนาะคัมจานี่เพิ่นว่ามันอั่นเป็นชื่อของอั่นมันฝรั่งมันกระดูกหมูต้มใส่มันฝรั่งจั่งซี้นะแต่ก็แล้วแต่สิใส่ดอกอั่นต้มกระดูกหมูนี่แล้วแต่แล้วแต่ความมัก อั่นส่วนมากก็สิเป็นใส่มันฝรั่งกับอ่ากระดูกหมูนี่เนาะเครื่องก็หลายคือว่าล่ะเป็นเป็นเป็นอาหารที่เครื่องเยอะแล้วก็ใช้เวลานานในการทำนะจ๊ะเนาะถ่ายรูปซะก่อนตั่วเนาะเอ้าถ่ายรูปแล้วเอาบัดนี้ก็สิเป็นอ่าเวลาของการกินนี่อะแบบเก่าแบบเดิมจ้ะคือตักใส่ถ้วยน้อยๆเพราะว่าร้อนเนาะเฮาว่าบ่ช่ำชองในการกินร้อนคือเพิ่นเฮาเฮาก็ต้องระวังเด้อจ้ะเด้ออ่าเฮาต้องระวังเพราะว่าอ่าเห็นเพิ่นซดโกกนี่เฮาสิไปซดตามเพิ่นบ่ได้เดะพี่น้องเอ๊ย <laughs> ยังยังรู้ในลิ้นลิ้นลิ้นคนไทย ลิ้นคนไทยนี่ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ของเฮานี่โพงของเพิ่นนี่โกกซดบบๆโกกได้ ของเรานี่ไม่ได้ค่ะ ต้องระวังอ่านี่ก็จะกินกับอ่าปลาร้าสับของเพิ่นเนาะอ่าหอมใหญ่จิ้มจิ้มตัวปลาร้าสับเนี่ยแซ่บแซ่บแล้วปรากฏว่าน่ะก็เลยโอ๊ยข้อยละสะออนอันนี้ล่ะจั่งแม่นมันคือบ้านเราคักพี่น้อง คือภาคอีสานน่ะแหมบ่ได้ว่าคือ <laughs> อิหยังเดะกินปลาร้ากินปลาจ่อมกินกุ้งจ่อมจั่งซี้นะข้อยละมักแนวจั่งซี้ล่ะพี่น้องบัดนี้เอานี่เอาเรากุลสตรีไทยเนาะแล้วเราสิจับแหนจับแหนน่ะ คือเพิ่นนั่นมันก็บ่บ่ปานใดบ่ถนัดเนาะจ้ะเนาะเราก็ต้องแทะๆแทะแทะแทะ แทะอันตะเกียบก็ใช้บ่ค่อยเป็นก็ก็แทะไปตาม ตามความเข้าใจละจ้าเอานี่ เอาเอาแต่เนื้อออกเนาะเนื้อนี่ก็เปื่อยเนาะเพิ่นสิต้ม อ่าบ่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงน่ะตัวนี้ คิดว่านะเป็นตุ๋นๆน่ะคือจะตุ๋นไปเรื่อยๆน่ะ ต้มนานกว่าจะได้กินเนาะเอา นั่น แล้วก็ถิ่มใส่กระป๋องปอกเพิ่นก็มีอุปกรณ์มาให้เราเรียบร้อยเด้เอามาจ้ามาจ้าบัดนี้พี่น้องเอามาชิมนำกัน แซ่บคักเด้อเนี่ย เมนูแนะนำแนะนำสำหรับใครที่คิดอะไรไม่ออกที่มาเกาหลีแล้วคิดอะไรไม่ออกเด้อจ้ะเด้อคัมจาทัง